สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ก็พบกันเช่นเคยนะครับ ในช่วงบ่ายนี้นะครับผม หูย มันจะได้กินไหมนี่ครับพี่น้อง ดำลงไปก็เหี่ยวนะครับ แดดร้อนมากเลยนะ ก็มาลุยงานนะกันต่อในช่วงบ่ายนี้นะครับผม แปลงนี้เนาะ ก็ดำง่ายหน่อยนะครับผม ไม่เหมือนแปลงนี้นะฮะ แปลงนี้มันลงไถไม่ได้นะครับ ปั่นก็ไม่ได้นะครับผมเนาะ ปั่นได้แค่นิดเดียวนะฮะ ด้านนู้นปั่นไม่ได้เลยนะฮะ รถไถลงไม่ได้นะครับ แปลงนี้ก็โอ้สบายเนาะ แต่มันอากาศมันร้อนนะครับพี่น้องเนาะ ร้อนจัดเลยนะ เดี๋ยวเราไม่รอช้านะครับผม ก็ถึงแดดจะร้อนนะ ถึงฝนจะตกนะ ชีวิตของชาวนาเนาะนะ ต้องทำได้นะครับผมนะ กำหนดการนะครับนะ เราว่าจะดำในวันพรุ่งนี้นะครับ เราว่าจะถอนกล้าเนาะในวันนี้นะ ก็ถอนได้เยอะแล้วเราไม่รอช้านะฮะ หลังจากที่สูบน้ำเนาะ ปั่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น้ำก็เอาแค่นี้นะฮะ FC เนาะ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผม รอแปลงอื่นๆนะฮะ ก็ถ้าเสร็จจากแปลงนี้แล้วก็เหลืออยู่ 3 4 5 แปลงนะฮะ 1 2 3 4 5 5 แปลงนะ ทั้งหมด 6 แปลง 7 แปลงเนาะ 7 แปลงนี้นะครับ ก็ FC สอบถามเข้ามา นากี่ไร่นะฮะ ก็ 3 ไร่นะฮะพี่น้องนะ นาไม่ได้เยอะนะครับ มันทำยากนะฮะ มันทำยากกว่านาที่อื่นนะ มันเป็นนาดินเหนียวนะครับ ไม่ใช่นาดินทรายเนาะนะครับ ไถถ้าไม่มีน้ำนะ ไถไม่เข้านะครับ แข็งนะฮะ FC นาดินเหนียวนี่นะ ถ้ามีน้ำแล้วก็โอ้สบายนะฮะพี่น้อง นี่ครับ ท้องฟ้าก็โอ้ นะอ่ะเดี๋ยวเรา ลง ดำนาเลยนะครับ พี่น้อง เอาหน้านี้ไปเลยเนาะทุกท่าน มา ลุย วันนี้ก็มี น้องชายนะ แม่มาต่อยนะครับ มาดำนา ช่วยนะครับผม ชีวิตชาวนาก็แบบนี้แหละครับพี่น้อง เหยียบเป็นรอยเท้าเลยนะฮะ FC ก็ดำไม่ห่างเนาะ ดำทีๆนะครับ ว่ามันเป็นนาโนนนะฮะ FC ดำผู้แหละ โอ้โห ก็สบายนะพี่น้องนาใกล้บ้านนะครับ ดำรอฝนนะครับ FC ไม่นุ่มเลยเนาะเดี๋ยวนี้ ดำลงไปแล้วก็เหี่ยวนะครับทุกท่าน โอ้ โทรศัพท์มันเพิ่มร้อนแล้วบ่ ตากแดดเลยโทรศัพท์นี่นะ ก็ลุยกันต่อนะฮะ FC น้องชายก็ดำอยู่ด้านโน้นเนาะ วันนี้ก็มีทางลุงนี้นะครับ มาดำช่วยในช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเช้าเพื่อนก็ไปใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังนะครับผม ช่วงบ่ายนี้ก็มาดำด้วยกันนะครับ ก็ไม่เยอะเนาะแปลงนี้นะ มันยาวเฉยๆนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะฮะ สวัสดีครับ